เลยซ้ำโมครับพี่น้อง โอ้ครับปลาให้ตั้งหางคุณ ขึ้นมาได้บ่ นี่ครับตัวหนึ่ง ใกล้ๆ อ๋อจมเหรอพี่น้อง จมลงไปแล้วครับ โอ้ยมาขึ้นนี่ใกล้ๆนี่สีเดียวกันเลยกับน้ำปลาก็ได้ สังเกตดีๆนี่พอเห็นเลย นี่ครับลุยกันต่อเลยครับพี่น้อง ขาวๆนี่ โดนบ่อหรือขามหัว น้ำใส ขามหัวพี่น้องเอ้ย พลาดอีกแล้ว โดนครับผมโดน ไปนะครับสายวิ่งแล้วพี่น้อง โดนครับโดนโดนแต่ว่าไม่หลายบ่โอ้ยก็ตัวน้อยแต่ เห็นตัวไต่น้ำงอๆครับพี่น้อง ความสีตัวใหญ่ นี่ครับ ปลาเกลือครับ ปลาเกลือปลาเกลือ ตัวสวยอยู่ครับบ่หน่อยดอก แล้วบางทีในน้ำก็ยังตัวหน่อย ครับ ตัวสวยครับพี่น้อง เบิ่งไปเรื่อยๆครับ ไปเลยครับขออนุญาตเก็บปลาครับผม เห็นตั้งเงาดำๆครับ ในกล่องเห็นบ่พี่น้อง โดนบ่ครับ โดนบ่ โอ้ยบ่โดนครับพี่น้อง โดนครับ จะเข้าไปหาใหม่นะลูกออกมา โดนครับโดนโดนดึงแห้งแท้ เป็นแต่ตัวใหญ่แท้ อ๋อที่ว่าลูกดอกข้าบาทเนี่ย เรียบร้อยอีกแล้วพี่น้อง ลูกดอก ติดอีกแล้วครับปลา อ๋อ เดี๋ยวลงไปข้างล่างเลยครับ เดี๋ยวข้างล่าง ในซ้ำโมครับพี่น้อง โอ้ครับปลาให้ตั้งแต่หางคุณ ขึ้นมาได้บ่ เจียวขึ้นได้บ่พี่น้อง นี่ติดไปนำกันอีกซะ โดนบ่โดนอยู่ครับโดนอยู่เอ้าขาด ปลาขาดคือเราพี่น้องเอ้ย ปลาขาดพี่น้องปลาขาด ลงไปได้บ่เนาะ โดนครับ ไอช่อนพี่น้อง ไอช่อนครับไอช่อน โดนโดนมือเจ้าเนี่ยขาดที่นี่นะครับลูกดอกขาดที่นี่ไปลูกหนึ่งแล้ว หลุดมาลูกหลุดมาเออ ยานะว่ามีเลยลูกดอกหมดหรอ ลูกดอกหมดแล้วลูกดอกหมดแล้ว เสียไปสองลูกแล้วครับแต่มือเศร้า ยิ่งอยู่นี่แหละ ไอช่อนไอช่อนกลางเป่าครับ ครับพี่น้อง ช่อนสวยๆครับ สามแต้มแล้ว อย่าเก็บปลาครับ ลุยกันต่อเลยครับผม โดนครับ โอ้ยิงไกลครับพี่น้อง ยังมีแต่ไม่สาวก็บ่ไหวก็บ่ได้วะนี่ เก็บปืนก็ยาก ขึ้นมาลูกจะไปติดเด้อ อย่าไปติดเด้ออย่าไปติดเด้อ อย่าพันลูกอย่าพันขึ้นมาลูก มาขึ้นมา เอาขาดซ้ำ ปลาขาดไปแล้วครับพี่น้อง โอ้ย ปลาขาดไปจ่อย เอาเอาไหมเอาไหมครับ โดนครับ หงายท้องเลยพี่น้อง นี่มีตะไม้ครับข้างล่าง ข้างล่างมีตะไม้กับหิน แต่ก็ลองเบิ้งครับว่ามีหมอง ไปมาพอไม้แล้วก็ยิงลองเบิ้ง เพื่อมันยิงได้ เห็นแต่ห้องใต้น้ำครับ ใส่สวยอยู่ มาแล้วครับ อ่าปลาเกลือครับพี่น้อง ปลาเกลือปลาเกลือ ใส่หมดละ